เฮ้ยโค้ดสุ่มปืนฟรีใหม่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมรีบๆเลย
ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้เพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Size Channel นะคะ
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Size Channel นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับเกม Freefire นั่นเองนะครับผมก็เป็นส่วนโค้ด ปืนสุ่มปืนห้าใบนั่นเองนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเติมกันเลยโอเค let's go มาแล้วครับนี่เลยเพื่อนๆก็อย่าลืม copy แล้วก็ไปวางในกล่องช่องข้อความนี้เลยนะครับผมนี่การจะส่งไอเทมเรียบร้อยเลยนะครับก็จะได้เป็น คูปอง รอยัลประมาณห้าใบนั่นเองโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกนะผมโอ้โหของฟรีแบบมีห้ามพลาดเลยนะเพื่อนๆโอ้โห โอเคเราไปสุ่มปืนกันเลยออกไปกันเลยนี่เรียบร้อยแล้วเราจะไปสุ่มปืนกันเลยนะครับผม มาเลยก็เป็นส่วนปืนของ เอ เค Halloween นะครับผม อยู่ไหนวะเออเอออยู่ไหนนี่ไงนะครับ เอ เค Halloween โอเคเราจะมา มาเลยกล่องแรกโอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมงมาต่อไป โอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมมาเลยกล่องต่อไปนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงโอ้ยทำไมเกลืออย่างนี้เนี่ย โอ้ยสงสัยต้องเปิด โรงงานเกลือซะแล้วนะโอ้ no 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 ไม่นะเพื่อนๆจบเลยครับชีวิตเกลือ no no ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับและรอบหน้าเราจะมาแจกโค้ดใหม่ๆอีกรอบต่อไปนะครับก็อย่าลืมย้ำนะครับกดกระดิ่งไว้เลยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บๆครับ เอฟ ซี ทุกคน